นี่ครับพี่น้องกำลังบูครับพี่น้องครับ
ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่านะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาหาเห็ดนะครับ พี่น้องครับ หาเห็ดปวกนะครับ พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดยูคานะครับ หรือเห็ดขม เฮาเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ อ่ะ เข้าไปหาเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่า สิมีหรือบ่มีนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าได้ข่าวว่า เห็ดออกนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยมาหาลองเบิ่งนะครับเนาะ อืม น้ำห้วยก็มานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ คลิปหน้าจะพาพี่น้องมาตกปรากฏนะครับ พี่น้องครับ โอ้ น้ำเริ่มมาแล้วครับ คุณขนาดครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดปวกครับพี่น้องครับ เว้าเสียงดังบ่ได้ครับพี่น้อง อยู่ไกลทางครับพี่น้องอยู่ไกลทาง พี่ครับพี่น้องพี่พี่น้องของแท้พี่น้อง นี่ครับวันนี้ครับพี่น้องนี่ ของแท้ครับของแท้ นี่ครับพี่น้องกำลังบูครับพี่น้องครับ อยู่ไก่เถียงเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้เป็นหากใหม่พี่น้อง โอ้ขาดหมดแล้วครับ จิ้มลงบ่ได้นะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เฮามาสรุปผลงานนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้เก็บเห็ดไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ กับ พ่อได้แกงอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เป็นเห็ดปวกนะครับ พี่น้องหรือเห็ดโคนนะครับ อื่นๆกันนะครับ พอดีแล้วง่ายอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ จะดอกงามๆนะครับ พี่น้องครับ เห็ดเพิ่งออกนะครับ พี่น้องแต่ว่าออกบ่หนานะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิไปแกงแล้วเนาะครับ พี่น้องครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกัน subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้องครับ